เมื่อไร จะมีผัวเป็นตัวเป็นตน เมื่อไร จะมีผัวสักคน ก็ได้แต่ อดทน คืนคานมากี่ฝน หรือว่าเราเป็นคนเลือดกรุ๊ปบี ใครอยากเป็นผัวอย่ากลัวจีบเลย บอกเลยเบื่อแล้วซื้อกิน ว่าจีบผัวอยู่ไหนรีบมาเลยอยากฟิน หิวจนชินอยากมีผัวเอ่ย สวัสดีครับ มูมูหมูแดงคุง วันนี้มูมูมีซีรีส์เรื่องใหม่จะมานำเสนอนะครับ เกี่ยวกับเรื่องข้าวมันไก่ พระจันทร์มันไก่ MoonlightChicken เป็นซีรีส์วายโรแมนติกดราม่า โดยเรื่อง Midnight Chicken เป็นเรื่องราวที่ เอิร์ธพีรพัฒน์และมิกสหภาพ ได้โคจรกลับมาแสดงร่วมกันอีกครั้ง ที่โด่งดังมาจากซีรีส์เรื่องนิทานพันดาวและพินัยกรรมกามเทพนะครับ ผลิตโดย GMMTV และได้คุณอ๊อฟ นพณัฐชัยวิมล ผู้กำกับมือทอง มากำกับซีรีส์เรื่องนี้ด้วย ออกอากาศทุกวันพุธและวันพฤหัส เวลา 18.00 น.เริ่มสตรีมตอนแรกวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์ 2566 ที่จะถึงนี้แล้ว
เรื่องย่อซีรีส์ MoonlightChicken พระจันทร์มันไก่ ร้านข้าวมันไก่ชื่อดัง ที่คนกลางคืนมักจะมาจบวันของพวกเขาที่นี่ โดยมีจิม เอิร์ธพิรพัฒน์พ่อครัวหนุ่มใหญ่ใจดี ที่ใครๆมักเรียกติดปากว่าลุงจิมเป็นเจ้าของร้าน และหลี่หมิง โฟร์ณัฐวรรณซึ่งเป็นหลานชายแท้ๆของลุงจิมเป็นลูกมือ นอกจากนั้นยังมีไก่ป่าข้าวตังธนวัฒน์ลูกชายร้านขายไก่สดแวะเวียนมาช่วยบ่อยๆ คืนหนึ่ง ลุงจิมได้เจอกับวิน มิกสาภาพ นักตกแต่ง display ลูกค้าที่ทำให้หัวใจของเขาเต้นแรงอีกครั้ง เมื่อความสัมพันธ์ดำเนินไปได้อย่างดี ก็มีอุปสรรคมาทำให้สั่นคลอน ทั้งอลัน เฟิร์สคณพันธ์ พนักงานธนาคารหนุ่มคนรักของวิน ความสัมพันธ์ในครอบครัวของลุงจิม รวมถึงความรักที่ถูกขัดขวางของหลีหมิง และฮาร์ท เจมินาย นรวิทย์ เด็กหนุ่มหูหนวกที่รับฟังเสียงหัวใจตนเองเป็นครั้งแรก และบทสรุปของเรื่องราวความรัก ความอบอุ่นที่มาพร้อมรอยยิ้มและน้ำตาของข้าวมันไก่สุดกลมกล่อมจานนี้ จะลงเอยอย่างไร มาร่วมติดตามไปพร้อมๆกัน สุดท้ายนี้นะครับ
ซีรีส์เรื่องนี้ ผมมองเห็นคำว่าบ้าน บ้านที่เป็นสถานที่ที่เราพักอยู่อาศัยทำงาน และบ้านที่มีคนอยู่ ถ้าเป็นพี่น้องครอบครัว นั่นก็คือบ้าน หรืออาจจะเป็นแฟนกับ คนรัก คบกันแล้วอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนั่นก็คือบ้าน แต่ถ้าเมื่อใด บ้านมีปัญหา ด้วยสาเหตุต่างๆ เช่นทำงานมากโดยที่ไม่สนใจแฟน หรือ ศัพท์ชาวบ้านที่เรียกว่าไม่ได้ทำการบ้าน หรือไม่ได้ใส่ใจความรู้สึกของคู่ที่อยู่ด้วยกัน มันก็เกิดการแตกหัก เกิดการร้าวราน และมันก็ สามารถที่จะส่งต่อไปให้ คู่ของเราไปเจอคนอื่นที่เข้ากันได้ ที่สามารถเติมเต็มได้ นอกจากคู่แล้ว พี่น้อง ก็คือบ้านเหมือนกัน คนหนึ่ง อยากมีอนาคต แต่คนหนึ่งไม่รู้เกิดอะไร อยากอยู่ตรงนี้ แต่อยู่ได้ไม่มีปัญหา แต่ก็ต้อง ดูด้วยว่า เรามีเหตุผลอะไร ที่เราจะต้องอยู่ตรงนี้ แล้วก็ มีเหตุผลอะไรที่ น้องเราจะอยากไป แล้วก็ยังจะมีปัญหาของ ไก่ป่า ซึ่งเป็นเพื่อนเป็นลูกของคนแถวบ้านมาชอบลุงจิม ซึ่งเป็นนายเอก อีก อันนี้เป็นความสัมพันธ์ สามส่วนแล้ว แล้วเรื่องนี้ จะจบอย่างไร จะมีความสัมพันธ์อย่างไร จะผิดจะถูก ให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นคนเล่า ให้เราฟัง ตอนนี้ยังไม่ตัดสินใจหรือฟันธง แต่เหนือสิ่งอื่นใด ขอฝากสถานที่ท่องเที่ยวจุดเช็คอินที่นี่เลยนะครับ หมู่บ้านจีนซากแง้ว จังหวัดชลบุรี ให้ทุกคนมาเช็คอิน มาท่องเที่ยว มาตามรอยซีรีส์พระจันทร์มันไก่ หมูมูฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ